สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนางสาวพรรณิดา สมกุลนะคะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อรู้หรือไม่สิ่งมีชีวิตบนโลกของเราเนี่ยมีกี่อาณาจักรกัน ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ ว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะมีการแยกอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด ที่เราไม่สามารถมองเห็นถึงสิ่งมีชีวิตที่ สูงก็คือเช่นคนอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบ จากเล็กขึ้นมาสูงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่า เราแบ่งกันกี่อาณาจักร เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือสิ่งมีชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราเนี่ยมีทั้งหมด 5 อาณาจักรนะคะ ก็คืออาณาจักรที่ 1 ก็คืออาณาจักรมอนเดล่า 2 โปรติสตานะคะ 3 ฟังไจ 4 พืช และ 5 สัตว์ค่ะ เรามาดู อาณาจักรมอเรนาดีกว่าค่ะ อาณาจักรมอเรนาเนี่ยจะเป็นอาณาจักรที่มีเซลล์เดียว ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ ก็จะพบได้ใน สัตว์จำพวกแบบแบคทีเรีย หรือว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะ แบคทีเรียเนี่ยก็พบได้ตาม ธรรมชาติทั่วไปเลยค่ะ ก็แบบ พวกดินน้ำอากาศอะไรเงี้ยเราก็จะพบแบคทีเรียมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ยสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ยก็จะ มีความคล้ายคลึงกับแบคทีเรีย แต่ว่าจะไม่เหมือนแบคทีเรียตรงที่สาหร่ายเนี่ย มีคลอโรฟิลล์ในการปล่อยออกซิเจนนะคะ ซึ่งแบคทีเรียเนี่ยจะไม่มีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอาณาจักรโพรทิสตานะคะ อาณาจักรโพรทิสตาเนี่ยก็คือจะเป็นอาณาจักรที่ทับซ้อนกับเมอเรล่านะคะ ก็จะเป็นอาณาจักรที่มีเซลล์เดียว แล้วก็เริ่มมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมานะคะมอเรล่าเนี่ยจะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสเลย แต่ว่าโปรติสตาเนี่ยเริ่มมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ ก็จะเป็นจำพวกแบบ โปรโตซัวทั้งหลายนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างมาก็คือยูกีน่า อยู่ในกลุ่มแฟกเจรานะคะพลาสโมเดียมก็คือกลุ่มสปอโรซัว แล้วก็จีฉ่ายเนี่ยก็จะอยู่กลุ่มสาหร่ายสีแดงนะคะ ต่อไปนะคะ อาณาจักรฟังไจ แล้วก็อาณาจักรพืช แล้วก็อาณาจักรสัตว์เนี่ย จะเป็นอาณาจักรที่มี หลายเซลล์หลายเซลล์แบบหลายเซลล์มากๆเลยนะคะ ก็คือ จะมี จะมี เยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมาแล้วนะคะโมนาร่าไม่มีโปรติสตาเริ่มมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสส่วน ฟังไจสัตว์พืช จะเป็นอาณาจักรที่มี เยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ ก็สำหรับวันนี้ ดิฉันนางสาวพรรณิดาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ